โอเค วันนี้มาอีกแล้ว นี่มาสามอย่างเลย
น่าจะอย่างเดียวกันจะสามกล่องสามถุง
มามามาดู เหรอ อ่ะมาดู มาดูกล่องนี้ก่อน กล่องนี้กระเป๋ากระเป๋า
เบา
แน่นอน เอฟ มาจากร้านกระเป๋ามือสอง หนังแท้ ดี ดีมากตอนที่ เอฟ นะ ตอนที่แบบว่าดูในไลฟ์แบบว่าสภาพดีมาก มีมาดูของจริงว่า ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอน
ดี
เอฟ อะตอนที่แบบพ่อค้ากำลังพ่อค้าเนาะแม่ค้าเนาะกำลังไลฟ์สดเนี่ยแบบโหแบบดีเลยราคาราคาแพงด้วยนะ
เป็น
ราคาร้อยกว่าบาทอะแต่ว่าหนังแท้เป็นแบบสานเป็นไงคะ ดีไหม
เดี๋ยวต้องดู
ไม่รู้คุ้มค่าราคาหรือเปล่านะ ราคาแพงด้วยร้อยห้าสิบบาทเป็นไงคะ หลังจากที่ดมแล้วเฮ้ยสภาพดีเนาะดีอ่ะ คุ้มราคาจริงอ่ะ ดูสิคะ
ก็สวยดีนะแสนสาร
สวยป่ะ สวยเนาะ เออ สภาพของเขาดีจริงไม่มีตำหนิด้วยอ่ะ ใช่ ไม่มีตำหนิเลยอ่ะ
เหมือนของใหม่เลย
มีสายด้วย เนาะ เนี่ย แล้วก็มีสายให้เป็น crossbody ได้ด้วยนะคะ สายสายยังสานเลยอ่ะ สานยันสายอ่ะ แล้วก็สภาพหนัง หนังดีอ่ะ หนังดีเลยค่ะ เนี่ย โอ้ยของดีอ่ะ คุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆอ่ะ เนี่ย ดีเนาะ
ครับ
ราคาดีเลยอ่ะ ดมนี่ ไม่รู้หนังอะไร ตอน เอฟ ก็ไม่ได้ฟังหรอกว่ามันเป็นหนังอะไรอ่ะ แค่แบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยใบนี้สวยชอบ ก็ เอฟ เลย ข้างในก็จะมีซิป แล้วก็จะเป็นช่องว่าง
มีซับในป่ะ
ๆ มีซับใน แต่ว่าซับในไม่ได้ระบุแบรนด์แต่เป็น made in China นะ แต่มันเป็นหนังอะก็โอเคอะ ถ้าเราใช้กระเป๋าหนังเนี่ย มันก็จะใช้ได้นานอะ ดีอะ ชอบแบบเนี้ยโอ้ยนิ่มมากเลยอะ เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นสาน
ไม่ต้อง
เป็นสานสานแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องกลัวเลอะกลัวอะไรด้วยราคาถูก
อืม แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆ ราบเรียบ แต่สภาพเขาดีมากเลยอะ ไม่น่าเชื่อ คือร้านนี้เขาจะคัดก่อนที่จะมาไลฟ์ขาย แต่บางร้านก็คือแบบว่าลุ้นนะ ลุ้น ลุ้นดีหรือลุ้นไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าเลือกราคาให้สูงสักนิดนึง พวก เอฟ กระเป๋ามือสอง แต่ว่ามันได้ของ ของที่คุ้มค่าจริงๆอะ เนี่ยในราคาร้อยห้าสิบห้าบาทอะ แต่มันดีจริงอะ มันไม่มีตำหนิเลยอะ อ่า นี่จะเป็นสาย crossbody นะคะ สานยังแน่นอะ อะไหล่เป็นสีทองนะคะ อะไหล่ทอง แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตีแบรนด์นะ ไม่ได้ ไม่ได้บอกยี่ห้อ
อืม
เนี่ยค่ะ นี่เป็นสาย crossbody ยาว ดีอ่ะชอบอ่ะอันเนี้ยโอเคจบไปหนึ่งอย่างต่อไปต่อไป ไม่รู้เอฟอะไรมาเยอะแยะไปหมด อันนี้น่าจะเป็นกางเกงมั้งก็กางเกงมือสองอีกอ่ะ ช่วงนี้จะเอฟแต่ของมือสองเพราะรู้สึกว่า ในราคา ถูกๆอ่ะแล้วก็แบบ ราคาไม่แพงแต่ของก็ใช้ได้อ่ะ อ๋ออันนี้ นี่ เอฟกระโปรงยีนมาสามตัวร้อยแต่ว่าตอน เอฟ เนี่ย เอฟ ทันแค่สองตัวก็ได้มาตัวละสี่สิบบาทแต่ถ้า เอฟ จริงๆอ่ะมันจะสามตัวร้อยร้านเนี้ย แล้วถ้าแบบไอ้ตัวเนี้ยเป็นยีนใหม่นะคะเป็นยีนใหม่ไหนดูสิเป็นยังไง <laughs> เนี่ยเป็นแบบนี้เฮ้ยทำไมมันดูใหญ่ยังเลยอะตอน เอฟ มามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แม่ค้าบอกว่าไซส์ เอ็ม แต่มันดูใหญ่ยังเลย ก็เป็น
เมดอินเกาหลี
ใช่อันนี้เป็น made in เกาหลีก็คือยังยังไม่ได้ใส่ไอ้ตัวเนี้ย นะคะเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นทรงเนี้ย ตัวละสามสิบเก้าบาทเอ้ยตัวละสี่สิบบาทเพราะว่า F ถ้าสามตัวร้อยแต่นี่ F มาได้แค่สองตัว ส่วนตัวนี้ ยังไงคะสวยไหม อืมดูดีมีชาติตระกูลเลยแหละตัวนี้อ่ะ เป็นผ้าเป็นชุดเดท เนี่ย
ไม่ได้บอกของที่ไหน
ของที่ไหนเห็นไหมคะดีอ่ะผ้านิ่มอ่ะผ้าดีอ่ะ เนี่ย ผ้าดีนะ อันนี้ก็ จากร้านมือสองร้านเสื้อผ้าอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ เนี่ยแบบเนี้ย อืมดูเป็นคุณนายมากเลยมีโบด้วยเนี่ย อุ้ย เนี่ยมีโบข้างหลังก็จะเป็นซิป แบบนี้ดีอ่ะชอบอ่ะต่อไป ไปอันนี้เป็นอะไร ที่เนี่ยกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าช่วงนี้มือหนึ่งก็มีนะแต่ว่า รู้สึกว่ามือหนึ่งไม่ค่อยได้เอฟเท่ามือสอง อันนั้นเนี่ยเอาเป็นเสื้อเสื้อก็มือสองเหมือนกัน ยังไงคะ อ๋อตอนดูในรูปมันเป็นลื่นๆนะเนี่ยมันก็ข้อเสียของ แต่ว่าไม่ใช่ว่า ตัวนี้ไม่ดีนะคะแต่หมายถึงว่าข้อเสียของการที่เราดูของในเฟซก็คือเราไม่รู้ว่าเนื้อผ้ามันมันเป็นแบบนั้นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือชอบอะชอบตัวนี้น่ารักอะเนี่ย สภาพใหม่มาก เนี่ยเป็นแบบนี้พี่ย้ำชูให้ดูหน่อยสิมีระบายที่ที่เอวเนี่ย ไหน เอ้ยสูงไปสูงไปต่ำหน่อยต่ำหน่อยต่ำไม่อีกต่ำไม่อีกต่ำไม่อีก อ่าเป็นแบบนี้แล้วก็มีระบายแบบนี้ที่เอวนะคะ ข้างหลัง แบบนี้ <laughs> โอเคโอเค ต้องรูดซิปด้วยเหรอ โอ้ซิปรูดได้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ เยอะแยะเลย
เท่าไหร่นะยอดรวม
ยอดรวมเหรอ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบบาท สองตัวนี้แปดสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบห้า แต่ทีเนี้ยมันจะมีค่าส่งไง ค่าส่งอันเนี้ย มันค่าส่งอ่ะห้าสิบบาทมั้ง ตัวเนี้ยห้าสิบหรือเจ็ดสิบใช่ไหมเออตัวประมาณเจ็ดสิบมั้ง เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าหนัง มันก็มันก็มีความหนัก แต่ว่าใบนี้ก็ไม่ได้หนักมากนะ แต่ว่าก็เข้าใจนะว่าเวลาเขาไปส่งเนี่ยเขาก็จะมีค่าดำเนินการค่าเดินทางค่ากล่องค่านู่นนี่นั่นก็ให้เขาไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท ตัวต่อไปก็สิบบาทอะไรทำนองนี้แหละ อันนี้ก็ค่าส่งสามสิบบาทห้าสิบบาทจะไม่ได้แต่ว่า คือโดยรวมแล้วสองอันนี้สองร้อยอันนี้ เท่าไหร่อ่ะร้อยยี่สิบ อันนี้ แปดสิบบาทเออค่าส่งสามสิบเนี้ยมันก็คุ้มอ่ะคุ้มมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะรวมแล้วประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยอันเนี้ยอันนี้ตีว่าอ่ะอันนี้ตีว่า อันนี้สองร้อยสามร้อย มันหนักกับค่าส่งเนาะ สามร้อยสี่ร้อยได้ไหม เพราะอันใบนี้มันร้อยห้าสิบใช่ไหมร้อยห้าสิบห้าค่าส่งก็เจ็ดสิบมันสองร้อยยี่สิบอันเนี้ยสองร้อยยี่สิบอันนี้แปดสิบรวมค่าส่งนะก็จะเป็นสามร้อยสามร้อยอันนี้สองตัวนี้แปดสิบรวมค่าส่งอีกเท่าไหร่อ่ะห้าสิบเป็นร้อยร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบอ่ะ ทั้งหมดเนี้ยสี่ร้อยสามสิบอ่ะ คุ้มไหมอ่ะ โอเคค่ะ
คุ้มอยู่